สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Wonder Mom ค่ะ ชีวิตดีดีที่เลือกได้นะคะ topic ที่คุณแม่จะเล่าให้ฟังวันนี้ที่จะพูดคุยกัน เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วเชื่อว่าเป็นคำถามของคุณแม่คนไทยหลายๆคนค่ะ ที่อยากจะทราบว่าสรุปแล้วลูกฉันมันเก่งอะไรวะเนี่ย มีความสามารถทางด้านไหน หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า talent นะคะคำว่า talent เนี่ยไม่ใช่ talent บ้านเราเนาะ the talent นะคะทักษะหรือว่า skill ต่างๆของลูกเรา มันชอบอะไร มันไม่ชอบอะไร พ่อแม่ทำไมถึงไม่รู้อ่ะอันนี้คือคำถามที่คุณแม่ได้รับมา ก็เลยมีคำแนะนำดีๆมาฝากค่ะวันนี้ค่ะ แม่ทำคลิปคุณแม่จะบอกนี้ก่อนเลยว่า ทุกสิ่งที่คุณแม่แนะนำไป ใช่ว่าจะใช้ได้กับทุกคน ใช่ว่าจะใช้ได้กับเด็กทุกบ้านนะ ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม และต้นทุนที่เขามีมานะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าความใส่ใจของคุณพ่อคุณแม่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ แต่ว่าคุณแม่จะพูดทุกครั้งว่าลูกลูกชายแม่ไม่ได้เก่งกว่าใคร หรือไม่ได้ดีกว่าใคร แต่ที่มาเล่าให้ฟังเพราะว่ามันใช้แล้วมันได้ผลจริงๆค่ะน้องสแตมค่ะ ลูกชายคนโตคุณแม่ตอนนี้นางอายุสิบเจ็ดละนะคะ แต่เมื่อย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วค่ะ ตอนอายุเจ็ดขวบ เธอจะชอบดูหนังแอนิเมชันมากนะคะ ดูหนังทุกเรื่องที่เป็นแอนิเมชันโดยเฉพาะของ uh, DreamWorks ของ Disney นะคะ ของ Lucasfilm และทุกครั้งที่ดู เขาจะไม่ได้ดู story ของหนัง แต่คุณแม่สังเกตว่าเขาจะดูเกี่ยวกับเรื่องของ Production คือการสร้าง แล้ววันดีคืนดีตอนเจ็ดขวบก็มาบอกคุณแม่ว่า แม่ครับ หนูอยากไปเรียน Vancouver School of Art คุณแม่บอกมันคืออะไร ที่ไหน อยู่รู้ไหมลูก Vancouver มันไม่ใช่ฮ่องกงสิงคโปร์นะลูกมันใกล้ๆนะคะ แต่เขาก็บอกคุณแม่ว่าหนูรู้ว่ามันอยู่ไหน แต่หนูอยากเรียน แม่ให้หนูไปเรียนได้ไหม แม่ก็โอเค โอเค โอเคลูก ไม่มีปัญหา และแม่ก็พับเก็บไว้โดยที่แม่ไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของเด็กเจ็ดขวบ แต่พอผ่านไปสองปีค่ะ อายุเก้าขวบ เธอก็เดินมาอีกรอบและพูดซ้ำประโยคเดิมว่า หนูขอไปเรียนที่แวนคูเวอร์นะแม่ ทีนี้แม่ก็เริ่มจริงจัง จับเข่าคุยกันเลยว่าทำไมหนูถึงคิดแบบนั้น แล้วหนูรู้ไหมว่าแวนคูเวอร์มันคืออะไร เขาบอกคุณแม่ว่าเขาทราบ ว่ามันอยู่ที่ไหน มันไกลมาก หนูเข้าใจ และหนูก็รู้ด้วยว่ามันใช้เงินเยอะ แต่หนูอยากทำหนังแม่ หนูอยากทำแอนิเมชัน จากนั้นคุณแม่ก็เลยต้องทำการศึกษาข้อมูล search หาทุกวิถีทางเพื่อที่ทำให้ลูกเราได้มาเรียนที่แคนาดา นั่นคือจุดเริ่มต้นว่าทำไมลูกถึงต้องมาเรียนที่นี่ คุณแม่ไม่ได้เลือก แต่ลูกเป็นคนเลือกเอง แล้วคุณแม่รู้ได้ยังไงอะว่าทำไมก่อนที่ลูกจะมาพูดเนี่ย รู้ได้ยังไง ว่าลูกมี talent อะไร แล้วมั่นใจได้ยังไงถึงส่งลูกมานะคะ วันนี้คุณแม่เลยจะนำ tips สาม tips มาให้ฟังกันนะคะ วิธีการหา talent ของลูกเรา ข้อที่หนึ่งค่ะ อยู่ที่นี่ โฟกัส คุณพ่อคุณแม่ต้องโฟกัสค่ะ ต้องเข้าใจ ต้องให้เวลากับเขา อันนี้คืออันดับหนึ่งเลย คำว่าโฟกัสหมายความว่าอะไร หมายความว่าลูกพูดกับเราเรื่องอะไร คุณแม่ต้องโฟกัส แต่ไม่ได้หมายความว่าลูกพูดมาแล้วเราก็ปล่อยให้มันลอยๆไป เพราะเรื่องที่ลูกพูดมันดันไม่ใช่เรื่องที่เราสนใจ หรือเรื่องที่ลูกพูดหรือทักมาเป็นเรื่องที่ไกลตัว แล้วเราก็อิกนอมันไป เราก็ไม่ใส่ใจมันไป อันนี้อันตรายมากนะคะ จะทำให้คุณพลาดโอกาสที่คุณจะรู้ว่าลูกสนใจอะไร นั่นคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองก็คือว่า ใช้วิธีการยิงคำถาม แบบไม่ปกติ ยกตัวอย่างเช่น ลูกกลับมาจากโรงเรียนทุกครั้ง คุณพ่อคุณแม่จะชอบถามว่า เป็นยังไงคะลูกวันนี้ที่โรงเรียนสนุกไหม ลูกจะตอบเหมือนเดิมทุกวันว่า ก็โอเคค่ะแม่ ก็เหมือนเดิม แล้วคุณก็จะไม่ได้อะไรจากคำตอบนั้นจริงไหมคะ แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนคำถามเป็นคำถามปลายเปิดเพื่อให้เขาได้ตอบมากขึ้นนอกจาก yes กับ no ก็คือถามเขาว่า วันนี้หนูมีอะไรเล่าให้แม่ฟังไหมที่โรงเรียน ซึ่งคุณแม่เองค่ะใช้คำถามเนี้ยกับลูกๆมาตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วลูกแล้วคุณแม่ก็ได้คำตอบน่าสนใจมามากมาย จนทำให้แม่รู้ว่าเขาสนใจเรื่องอะไร ยกตัวอย่างเช่นพี่สแตมคุณแม่ถามว่ามีอะไรเล่าเรื่องให้คุณแม่ฟังไหมที่โรงเรียนวันนี้ สิ่งที่เขาพูดออกมาทั้งหมด คือเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องศิลปะ วันนี้หนูไปช่วยคุณครูทำอันนี้ หนูไปช่วย teacher ปั้นงานนี้ ไปช่วยสร้างฉาก ไปช่วยทำ stage ละครเวทีให้กับโรงเรียน โน่นนี่นั่น ทุกสิ่งอย่างค่ะที่ลูกพูดมาคือเกี่ยวกับ art หมดเลย คุณแม่ก็เริ่มเอะใจแล้วว่าทำไมมันพูดซ้ำๆอย่างนี้บ่อยๆ ทำไมมันพูดแต่เรื่องห้องศิลปะ ไม่เห็นมันจะพูดเรื่องวิชาคณิตศาสตร์ พูดเรื่องวิชาพละหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นยิงการยิงคำถาม เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เราต้องใช้คำถามเป็นคำถาม open question หรือว่าคำถามเปิด เพื่อให้ลูกได้เปิดปากได้พูดมากขึ้น ในขณะที่ลูกพูดเราต้องฟังนะคะ ฟังแล้วก็โฟกัสกลับไปที่ข้อหนึ่ง แล้วคุณจะได้อะไรมากมายจากคำพูดของลูก ส่วนทิปส์ที่สามค่ะ ทิปที่สามของคุณแม่ก็คือ คุณพ่อคุณแม่เองจะต้องปรับเปลี่ยน วิธีการเข้าหาลูก เช่น เวลาลูกพูด อะไรออกมา สนใจแสดงความสนใจอะไรบางอย่างออกมาให้เราได้เห็น เราจะไม่ได้หยุด ตรงแค่ว่า อ๋อเหรอลูก อ๋อ โอเค โอเค แล้วแม่ก็เดินจากไป มันจะไม่ได้อะไรเลยค่ะ แต่สิ่งที่เราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการของตัวเองก็คือว่าต้องย้อนกลับไปถามลูกเลยว่า อืม คุณแม่มันมันน่าสนใจเนาะ ไหนเล่าต่อสิลูก มันคืออะไร หรือจะยิงในคำถามในลักษณะที่ว่า เอ๊ะ คุณแม่เคยเห็นนะ อ๋อ ใช่ใช่ แต่คุณแม่วันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า หรือหนูว่ายังไงคะ หนูคิดยังไง คำถามลักษณะพวกนี้ค่ะ จะเป็นคำถามที่ แสดงความสนใจของคุณแม่ออกไป ทำให้เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณแม่สนใจ คุณแม่เป็นเพื่อนเรา คุณแม่อยู่ข้างเดียวกับเรา และคุณแม่เข้าใจเรา นั่นคือสิ่งที่ทำกระตุ้นให้เขาพูด ทำให้เขาศึกษาและหาข้อมูลมากขึ้น เช่น อีกหนึ่งคำถาม พอเราสนใจ เราแสดงความสนใจไปแล้ว เราอาจจะ ทิ้งการบ้านไว้ให้เขา เพื่อให้เขาไปศึกษาต่อ ไปเสิร์ชข้อมูลต่อ แล้วอีกสองวันเรากลับมาคุยกันดีไหมคะลูก เอาคุณแม่ว่าเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะ เอ๊ะ แต่คุณแม่เคยเห็นมันเป็นลักษณะแบบนี้ แต่คุณแม่ไม่แน่ใจค่ะลูกว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า หนูลองไปหาข้อมูลดูไหมคะ แล้วเดี๋ยวอีกสองวันเรากลับมาคุยกัน นี่คือลักษณะการปรับเปลี่ยนวิธีของคุณแม่และคุณพ่อที่จะเข้าถึงลูกให้มากที่สุด นะคะ เอาละค่ะ ทั้งสามทิปส์คุณแม่จะทบทวนให้ฟังอีกรอบนึงเนาะ ทิปส์ข้อที่หนึ่งค่ะ หนึ่งคือโฟกัส แสดงความโฟกัสเข้าหาลูก ทุกๆเรื่องที่ลูกพูด เราจะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ทุกๆเรื่องที่เขาพูดเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะคะ ข้อที่สองค่ะ เปลี่ยนวิธีคำถามของลูก เพื่อที่จะให้เขาตอบคำถามเรามากขึ้น แสดงความคิดเห็นออกมาให้มากขึ้น ในเรื่องที่เขาสนใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพูดเรื่องใดซ้ำๆ นั่นคือแสดงว่าลูกสนใจเรื่องนั้น นะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะ ทิปนี้เป็นทิปเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการปรับตัวของคุณพ่อคุณแม่เข้าหาลูก เพื่อทำให้ลูกได้สามารถแสดงออก แล้วมีการเสิร์ชข้อมูลมากขึ้น เพื่อที่จะกลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสามทิปนี้ใช้ร่วมกันนะคะ แล้วมันจะเป็นบริบทเดียวกันเลย เพื่อให้เขา ได้มีความรู้สึกว่าเราอยู่ข้างเขา เราเข้าใจเขา เราสนใจเขา และความสนใจของลูกเราเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับพ่อแม่อย่างไร เรื่องนี้น่าสนใจค่ะ แล้วลองไปปรับใช้กันดูนะคะ ฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ